สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้พี่พลอย <coughs> ทำยำนะคะ วันนี้ทำยำแต่ว่าไม่ได้ทำให้ดูนะ <laughs> ยำวุ้นเส้นเหมือนเดิมเนี่ยให้ดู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  นี่ยำวุ้นเส้นนะคะ นี่ให้ดูให้ดูหน้าตาเป็นอย่างนี้ ทำในหม้อยำเรียบร้อยแล้วพี่พลอยไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่าหิวข้าว รีบๆอ่ะมันมาถ่ายให้ดูมันก็ยังไงอยู่เงี้ยพี่พลอยก็จะทำเสร็จละ แล้วก็มาถ่ายให้ดูพี่พลอยจะทานข้าวนะคะ เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆพี่พลอยจะตักใส่จานก่อน <laughs> อันนี้ผลไม้เมื่อวานยังไม่หมด มันหิวข้าวอ่ะเมื่อเช้านี่มัวแต่ไลฟ์สดอยู่แล้วทีนี้ มันหลายอย่าง เดี๋ยวพี่พลอยก็จะตักใส่จานนะคะ นี่ก็คือหน้าตาเป็นอย่างนี้ ถึงจะไม่ทำ ไม่ค่อยเป็นก็อร่อยอยู่นะคะ <laughs> ยังอยู่อีกยังอยู่อีกยังไม่หมด อร่อยเหมือนเดิมนะคะพี่พลอยเคยทำทานรสนี้เนาะ แล้วทีนี้พี่พลอยก็ ว่าหิวข้าวไง <laughs> หิวข้าวเลยรีบๆรีบๆอะไรประมาณนี้นี่ก็ยังเหลืออีกยังไม่หมดหรอก นี่คือผลไม้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม เมื่อวานนี้ยังทานไม่หมดเหลืออีก 2-3 วันนู่นแหละคิดว่า มาเพื่อนๆทานด้วยกันนะคะ หาข้าวปลามาทานกับพี่พลอยนะคะ หาข้าวปลามาทานด้วยกัน <laughs> ทานด้วยกันนะจ๊ะ กลัวลืม อร่อย <laughs> ทานด้วยกัน มันไกลเกินหรือเปล่า ประมาณเนี้ย พอดีเมื่อเช้านี้ไลฟ์สดนานด้วยไง 2 ชั่วโมงครึ่งเมื่อเช้านี้ เสร็จแล้วก็จะต้องแบบทำอะไรอะไรอีกหลายอย่าง <laughs> หิวข้าว เลยโอ้ยไม่ต้องมาทำให้ดูแล้วว่าเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยว ทานแล้วทำให้ดู <laughs> อร่อยอยู่ รสชาติเดิม รสชาติที่พี่พลอยเคยทานประจำ ถ้าพี่พลอยวันนั้นพี่พลอยสั่งที่ร้านกินเนาะ ไม่ใช่รสนี้นะ อร่อยอยู่นะ แต่ก็อร่อยอีกอย่างนึง สั่งที่ร้านอ่ะ มันก็อร่อยอีกอย่างนึงเนาะ อันนี้ก็อร่อยอีกอย่างนึง <laughs> อันนี้พี่พลอยใส่น้ำปลาร้าด้วย <coughs> รสชาติมันก็เลยเป็นแบบนี้ เปิดแอร์ไปด้วยนั่งทานข้าวไปด้วย ร้อน อากาศร้อน หาข้าวหาปลามาทานกับพี่พลอยนะจ๊ะ อร่อย <laughs> พี่พลอยเสียดายคลิปนั้นมากเลย ออกไปทานข้าวที่จอมเทียนเนาะ ร้านปูเป็นน่ะ อาหารอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่มันมีปัญหานิดหน่อย มีปัญหาเรื่องคลิปอ่ะ พี่พลอยพูดไม่ได้ พี่พลอยก็เลยลบทิ้งไปเลย ยังไม่ได้ลงคลิปนะ ยังเป็นวิดีโออยู่ ยังไม่ได้ลงคลิป แต่พอว่าแล้วมันมาดูแล้ว ถ้าเกิดว่าถ้าเอามา อัปโหลดแล้วก็ลงคลิปไปมีปัญหาแน่นอน เพราะว่าคำพูดของเราด้วยไง คำพูดครอบครัวในที่ไปด้วย แล้วก็ มันก็มีอะไรหลายๆอย่างอยู่ในอาหารน่ะ เขาก็ขอโทษเราแล้วล่ะ แต่ก็ไม่สมควรที่จะเอามาลงนะ แต่เสียดายคลิปมากอะ คลิปดีมากเลย <laughs> เสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไรก็ลบทิ้งไปแล้ว ยังไม่ได้ลบคลิปหรอก มันยังไม่ได้อัปโหลดหรอก แต่ยังเป็นวิดีโออยู่ค่ะ ถ้าเอามา อัปโหลดคลิปแล้วก็ลงคลิปอย่างเงี้ย ลงแต่มีปัญหาแน่นอน พี่ว่าทางพี่ยูก็ต้องตรวจสอบแน่นอน พี่พลอยก็เลยไม่เอาลง ก็เลยลบไปเลย <laughs> ลบทิ้งไปเลย เป็นวิดีโออยู่ ลบทิ้งไปเลย โอ้เสียดายเนี่ยตาย คลิปดีด้วย
Mach ich auch.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งให้พี่พลอยเหมือนเดิมนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะยังเหลืออยู่ยังไม่หมดแต่จะตอนเย็นต้องซ้ำอีก <laughs> จะจืดหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่ถึงเย็นหรอกช่วงบ่ายๆทั้งหน่อยก็จะซ้ำเพราะตอนเย็นพี่พลอยไม่ทานข้าว เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิม ยังเหลืออีกเยอะอยู่ตอนเย็นพอดีอ่ะ ก็ไม่ใช่เย็นหรอกเดี๋ยวบ่ายๆก็กินละ แบ็คก็ดูหนังไปแกก็ อุทานของแกไปคนเดียว <laughs> ดีไม่ดีแกก็อุทานของแก บางทีแกชอบดูหนังในโทรศัพท์ ชอบดูหนังใน YouTube อ่ะ ชอบดู บางทีเรื่องนึงแกดูได้ 2-3 วันมันไม่จบมันยาวแกว่า เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอุ้ย เผ็ดนิดๆ <laughs> ใส่พริก5 เม็ดเม็ดแดงๆ5 เม็ด <laughs> แค่นี้นะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่พลอยทานข้าวอีกนิดนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะบ๊ายบายจ้า